สวัสดีค่ะ คลิปนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูปัญหาในการเลี้ยงบอนสีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ ทุกคนที่เลี้ยงบอนสีเนี่ยน่าจะต้องเจอนะคะ ก็คือปัญหาเชื้อรานะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงราผักกาดนะคะ ต้นนี้เนี่ยตอนแรกเขาเป็นพุ่มสวยมากนะคะ แล้วก็เขาก็เขาก็เริ่มเหี่ยวนะคะ เริ่มเหี่ยวแต่ว่าไม่ไม่ได้มาดูนะคะ แล้วก็พอมาดูอีกทีก็คือเขามีปัญหาในเรื่องของราผักกาดนะคะ ราผักกาดเป็นยังไงนะคะ ราผักกาดก็คือเอ่อราเมล็ดผักกาดนะคะ ก็คือราที่เขาจะเป็นเม็ดเม็ดเม็ดแบบนี้นะคะ เม็ดเม็ดเม็ดแบบนี้เนี่ยไม่ใช่ไข่นะคะ ไม่ใช่ไข่หนอนหรือว่าอะไรนะคะ เป็นเชื้อราที่เขาเรียกว่าราเมล็ดผักกาดนะคะ แบบนี้นะคะ เขาจะทำให้ต้นบอนของเราเนี่ยเริ่มเน่านะคะ อ่ะเขาจะไปทำให้ ต้นบอนของเราก้านบอนของเราเนี่ยเริ่มเน่าแล้วก็เขาก็เริ่มเหี่ยวนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่รีบมารักษาเขาเนี่ยเดี๋ยวอาจจะทำให้หัวของเขาเน่าได้นะคะหรือว่าหัวของเขาไม่เน่าก็คือต้นบอนของเราก็จะเน่าไปเลยนะคะเนาะก็เวลาที่เพื่อนๆเจอนะคะ เบื้องต้นถ้าเกิดว่าเราไม่มีเวลาเปลี่ยนดินนะคะ ให้หายายาฆ่าเชื้อรานะคะ เคมีก็ได้หรือว่าถ้าใครที่เป็นสายอินทรีย์ก็ไตรโคเดอร์มานะคะ ให้ให้เอามาพ่นนะคะ เอามาพ่นเขานะคะ เขาก็จะช่วยได้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าใครที่มีเวลาเราก็ต้องทำการรื้อเขานะคะ ล้างรากแล้วก็เปลี่ยนดินให้เขานะคะเนาะเดี๋ยวมุมเกษตรจะพาเพื่อนๆไปรื้อนะคะว่าเอ่อรื้อออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ หัวเขายังสมบูรณ์ดีอยู่ไหมนะคะ เดี๋ยวเราจะมารื้อดูหัวของเขานะคะว่า เป็นยังไงบ้างนะคะ ยังสมบูรณ์อยู่ไหมนะ นี่คือหัวของบอนสีนะคะ หัวของเขานี่หัวใหม่ที่เขางอกขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูหัวนี้กันนะคะ หัวนี้เห็นไหม เขาไม่ได้โดนตัดนะคะ อ่าอันนี้คือปลูกเองแล้วก็ปัญหาตรงนี้เนี่ยก็เจอเองนะคะ แบบนี้เราเขาไม่ได้โดนตัดนะคะ เขาเป็นเอ่อลักษณะของหัวนะคะ หลังจากที่เรารื้อออกแล้วนะคะ ดินพวกนี้เนี่ยให้เอาไปทิ้งเอาไปทิ้งเลยนะคะ หรือว่าใครที่จะเอามาใช้นะคะ ก็ควรที่จะเอาไปหมักไตรโคเดอร์มาก่อนนะคะ แต่ถ้าจะให้ดีเราทิ้งไปเลยนะ แล้วเดี๋ยวมุมเกษตรก็จะเปลี่ยนเป็นดินใบก้ามปูต่อนะคะ ล้างน้ำนะคะ เราล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วก็ถ้าจะให้ดีเนี่ยเราก็แช่ยากันรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูโคนของเขานิดนึงเนาะ ตรงนี้นะคะ ใบพวกนี้นะคะ จริงๆเนี่ยเห็นไหมพวกนี้นะคะเขาเป็นเชื้อราแล้วเขาก็เลยเหี่ยวไปนะคะ แต่จริงๆก็คือเอ่อถ้าไม่เป็นเชื้อราเขาก็ยังคงสมบูรณ์ดีนะคะ พวกนี้นะใบพวกนี้นะคะ เป็นเพราะว่าเชื้อรานะคะเขากัดกินที่โคนของเขานะคะทำให้โคนของเขาเริ่มเน่านะคะทำให้ใบเขามีปัญหาเนาะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่เลี้ยงบอนสีอยู่นะคะ แล้วก็ใบของเขาเริ่มเหี่ยวเนี่ยเราก็ต้องพิจารณาดูนะคะว่า เขามีปัญหาอะไรไหมนะคะ ปกติช่วงฤดูหนาวนะคะ ถ้าเขาขาดน้ำเนี่ย หัวเขาก็จะยุบ เอ่อ ไม่ใช่ต้นเขาก็จะยุบนะคะ ก็จะเริ่มเหี่ยวแบบนี้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆมั่นใจว่าน้ำถึงปกตินะคะ แล้วก็เขามีปัญหาเราก็ควรที่จะหันกลับมาดูนะคะ ที่โคนของเขาว่าเขามีปัญหาเรื่องเชื้อราหรือเปล่านะคะ หลังจากที่เราล้างเขาจนสะอาดหรือว่าแช่ยากันราแล้วนะคะ เราก็จะเอาเขามาปลูกนะคะ ลงกระถางเปลี่ยนดินใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ แค่นี้บอนสีของเราก็กลับมาสวยเหมือนเดิมได้แล้วนะคะ